เมื่อวานเนี่ยเขาได้แบบฝนไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ฝนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เขาก็ได้มีแสง เขาก็ได้รับแสงนะครับ ดีใจกับเขานะฮะ นี่คือมานูก้านะครับ มานูก้าเป็นพืชมาจากทางออสเตรเลียนะครับ เป็นพืชมาจากทางออสเตรเลีย ที่จริงพวกต้นไม้พวกอะไรเนี่ยมาจากออสเตรเลียเยอะนะครับ เหมือนเกรวิเลียต้นนั้นนะฮะก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะฟอร์มนี้นะฮะเกรวิเลียจริงๆแล้วเข้ามาจากออสเตรเลียนะครับเขาจะเกิดขึ้นทางภาคตะวันออกของออสเตรเลียนะครับ เนี่ยก็คือดอกเขานะฮะ นี่คือเกรวิเลียนะครับ ฟอร์มนี้ก็คือลูกค้าจะมารับแล้วนะฮะ เมื่อวานผมพูดชื่อไอ้นี่ไปผิดอะทุกคน สร้อยฟ้านี่ถูก แต่ช่อมาลาน่ะไม่ใช่นะครับ ช่อมาลาจะต้องเป็นสีมาลานะครับ พูดไปผิดนะฮะ พูดไปผิด ส่วนตรงนี้ก็คือจำชื่อไม่ได้นะครับ สวยหวานนะฮะชมพูนะฮะจำชื่อไม่ได้